อืม ทุกวันเนี่ยเห็นใครเห็นก็ธรรมดาครับ แต่ถ้า ถ้าสามสิบปีที่แล้วตัวนี้ โอ้โห ไม่ใช่ได้มาง่ายๆความรู้นี้ครับ แต่ทุกวันนี้ใครเห็นก็รู้ช่างเครื่องจะดูออกครับ ว่าไว้ใช้ทำอะไรครับ อืม สมัยนั้นยากมากกว่าจะได้แต่ละอย่างครับไม่ง่ายหรอก ดูหม้อน้ำ วาล์วน้ำครับบอกให้เปลี่ยนไม่ค่อยมีใครอยากเปลี่ยน เออแต่ที่ตัวโหลดแต่โหลดดีนัก ครับ อืม มีเซ็งๆไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรครับ จานลิฟ แร็กพวงมาลัยก็มีแค่นี้แหละไม่มีหาอะไรหรอก ไอ้ตัวนี้ชอบหลวมกับตัวนี้นะนี่ ตัวนี้มันชอบหลวม พอหลวมแล้วถอดไปให้ตรงกลึงกลึงบูทได้ สมัยก่อนในช่างเคี้ยวๆนะเขาจะถอดเลยไม่ต้องเอาอันนี้ออก ถอดออกจากนี่ดึงนี่เลย มันจะออกมาได้อยู่ตัวนี้นะ ไม่ต้องถอดนี่ออกถ้าไอ้ช่างเคี้ยวๆนะ มีแหวนมีโอริงมีแค่นี้แหละ แล้วก็มีซีลครับ การมีแค่นี้นี่ชอบหลวมอยู่ในโตโยต้านะ ให้ลงกลึงกลึงบูทนี่ใหม่ก็หายแล้วครับ ใช้ได้อยู่ หลวมแล้วแก้ไม่หายไหมหลวมเนี่ย เออ มันหลวมแล้วตกหลุมดังก๊อกก๊อกก๊อก เห็นไหม หลวมจริงด้วย หลวม นะ โอ้ ใหญ่ไว้วันนี้ นี่วันสิ้นเดือนแล้วครับรถเยอะ ร้านค้าขายปกติครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์รถช่างครับว้าว มีคนมองมาไม่รู้เด็กหรือผู้ใหญ่เออ มองมาทำไม ครับ อืม โอ้จานเทคนิคสุรินทร์ครับอดีต ฝาหม้อน้ำ โก้ อืมอย่าคุยเรื่องนี้ลืมเลยครับ เนี่ย ที่มันคือตัวนี้เลยครับเนี่ยตัวมันนะ นี่ครับนี่นี่ ไว้ดูดปลอกสูบครับ แต่สามสิบปีที่แล้วชอบ ชอบให้กลับ กลับปลอกสูบช่างสมัยก่อนไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนอันนี้ให้กลับข้างครับ ดูดปลอกสูบของนิสสันบิ๊กเอ็มพวกอีซูอะไรเนี่ยก่อนเนี่ย ครับ แล้วจะถามว่าช่างทำเครื่องเป็นไหมโอ้โหถาม ไอ้ตัวเนี้ยก่อนใช้งานให้หยอดน้ำมันด้วยนะถ้าไม่หยอดน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เออแล้วก็พัง พังแล้วก็ทิ้งครับ ไม่หยอดน้ำมันครับ มันก็เบื่อหน่าย อะไรเก่าเยอะเลยครับเนี่ย โอ้ ใส่ต้องเปิดเสียงกงแล้วครับไม่ไหว เต็มเลยเนี่ยดูดิ แรกเอาสักตัวไหมแรกอะ เนี่ยเต็มเลยครับเนี่ย เก่ามากเต็มเลยครับ อืม ตรงไรนิสสันนาวาร่าครับยังไม่ได้ขายเลยนี่ เพื่อนช่างคนไหนอยากได้ติดต่อมาแล้วกันนะ ยังอยู่ยังไม่ได้ขาย เก็บไว้สามปีแล้ว โอ้น้ำยาหม้อน้ำ น้ำยาหม้อน้ำครับรุ่นใหม่ สีชมพูสีน้ำเงินก็ยังมีอยู่น้ำยาล้างเครื่องครับ ล้างเครื่องก่อนถ่ายครับเออลืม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  โอ้น็อต เก็บไว้เยอะครับไม่ได้ใช้ อ่า นี่ยาวหน่อยครับตัวนี้นะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นครับแต่รุ่นช่างรุ่นเก่าจะรู้เนี่ย เอาไว้ทำอะไร